สวัสดีค่ะ Jaidee Yuri นะคะแม่บ้านเยอรมันวันนี้ใจพาเข้าป่าไปดูหินสวยกัน แต่อากาศแย่มากเลย ฝนตก ตอนนี้เรากำลังเดินไป โอ้ ดูเขาทำ เป็นรูปจระเข้ไม้ทั้งขอนเลยอ่ะต้นไม้ทั้งขอนเลย มีโอกาสนั่งได้ด้วยดู โอ้วันนี้ใจมาอากาศ ไม่ดีฝนตก เราจะไปดู หินกัน นู่นไกลๆอีก300 เมตรก็จะถึงแล้ว แต่อากาศไม่ดีเลยฝนตกตลอด แต่เรามา จอดแล้วเสียค่าจอดแล้วเราก็เลยต้องเข้ามา ฝนตกเนาะ เราไปดูหินกัน เราจะถึงแล้วเห็นไหม ใจจะไม่ขึ้นข้างบนเนาะเพราะว่าถนนมันลื่น ถ้าเราจะขึ้นข้างบนเราต้องเสียค่าผ่านขึ้นไปอีก เราจะเดินอยู่รอบด้านล่าง บรรยากาศโดยรอบแต่ก็คนมีมาเยอะอยู่นะ ถึงว่าอากาศจะไม่ดีฝนตก แต่มันตกไม่เยอะเนาะปล่อยๆ ตอนนี้ก็13 องศาเอง ก็ตรงนู้นเขาก็จะบอกว่าเป็นนาทัวชุดกิบีนะ มีป้ายบอก ส่วนด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นสระน้ำนะ แล้วด้านหลังก็จะมีทางเดินไว้เดินป่านะ ข้างในก็จะมีป้ายบอกว่าเดินกี่กิโลเมตรถึง หมู่บ้านอะไรนะ เขาก็จะมีเขียนบอกก็ประมาณ 9 กิโลถึง 10 กิโลเมตร แต่เราไม่ได้เดินนะ เราเดินกันนิดหน่อยข้างหลัง แล้วเราก็ ขึ้นไปด้านหลังที่มีทางเดินขึ้นไป โอ้ มีเห็ดด้วย โอ้ เจ็บ จุ๊บ จุ๊บ โอ้ดูสิ หิน มองไปด้านล่าง เอาไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะคะ ว่าใจจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีก สวัสดีค่ะ